เณร อย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้โยมนี้ด้วยนะ ลูกเณรน่ะรู้ป่ะเราบวชให้เขานะลูกนะ
ครับไปเตรียมตั้งนะโมพร้อมกันนะครับเพื่อกรวดน้ำแผ่เมตตาครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทังโน มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย อิทังโน เทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ เทวตาโย อิทังโน สัพเพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาโย ครับเมื่อพระคุณเจ้าได้กล่าวคำว่ายะถานะครับทุกท่านนะครับที่มีน้ำรินน้ำทีละน้อยละน้อยนะครับ ก็กรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญกุศลนี้ไปแก่แม่สุทินเริงเกษตรกิจผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในสองท่านที่ไม่มีน้ำก็ใช้น้ำใจนะครับกรวดน้ำแผ่เมตตากันนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ที อายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ทาสิเม
อากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทักขินังคาชาปุเพกตมโนสลังมหิรุนังวาโสโก วายาวัญญ Paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ครับ ก็เชิญกราบรับพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ครับ สำหรับการมาติกาบังสุกุลจากพระคุณเจ้านะ